สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะพี่แมวจะมาทำขนมลาดูนะคะพี่แมวก็มีพิมพ์ขนมลาดูด้วยนะวันนี้เราจะมาทำลาดูช็อกโกแลตกันนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะว่าทำอย่างไรง่ายๆมีส่วนผสมไม่กี่อย่างค่ะ มาจ้านี่นะคะ แครกเกอร์ของเราแครกเกอร์บดนะคะ ใส่ลงไปเลย อัลมอนด์บดค่ะนะคะ ใครจะใช้แป้งมะพร้าวหรือว่าจะใช้ แป้งข้าวโอ๊ตก็ได้นะคะแทนอัลมอนด์ หรือใครจะใช้เม็ดมะม่วง อบหรือเม็ดมะม่วงคั่วปั่นละเอียดใส่ก็ได้ นี่ แล้วก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ผงโกโก้นะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่สีเลยเพราะว่าสีจะได้จากผงโกโก้อยู่แล้วนะ คนให้เขาเข้ากันก่อน พี่แมวใช้ผงโกโก้นี่สีเข้มนะคะ มาค่ะจากนั้นพอเข้ากันดีเราก็จะมาใส่นมข้นหวาน ใส่ไปเลย กวาดลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนต่อนะคะ คนต่อให้เขาเข้ากัน สักนิดหน่อยนะ ให้แค่เขาหนืดหนืดติดช้อนนะคะ ขยับหนีกล้องอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ เขาเริ่มจับตัวเป็นก้อนเห็นไหมคะ พี่แมวก็จะใส่เนยละลายลงไปใครจะใช้เนยกีก็ได้นะ แต่พี่แมวไม่มีพี่แมวจะใช้เนยธรรมดา เนยสดรสเค็มนะคะใครจะใช้รสจืดก็ได้1ช้อนโต๊ะค่ะนะคะ จากนั้นก็คนต่อ แค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ ขนมลาดู ช็อกโกแลตนะ เห็นไหมคะโกโก้เขาผงสี เข้มนะคะ แบบสูตรสีเข้มเนี่ยเขาก็จะออกเป็นสีช็อกโกแลตเห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่ผงโกโก้จะใส่ช็อกโกแลตเลยก็ได้นะคะแต่ว่าช็อกโกแลตน่าจะต้องเอาไปละลายก่อนนะคะ ช็อกโกแลตเขาถ้าเกิดเขามีความเข้มข้นมากเนี่ยเขาจะขมนะ ฉะนั้นใช้ผงโกโก้จะปลอดภัยที่สุดอ่ะ มา ติดช้อนและเราจะเริ่มมานวดกัน เห็นไหมคะเขาจะขูดออกยากเลยเนี่ยเขาจะเริ่มเหนียวติดกันแล้ว อย่างเงี้ยเราสามารถปั้นได้แล้ว ขอนวดต่อนะคะ นวดต่อเลยค่ะ นวดขยำขยำ ให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะ อันนี้จะอร่อยมากเพราะว่าแครกเกอร์นะ แครกเกอร์ก็จะมีความกรอบกรุบอะเนาะพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยโอ้ยฟินค่ะท่านผู้ชม อ่ะเนี่ยได้แล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเขาปั้นเป็นก้อนได้เดี๋ยวพี่แมวให้ดู เอาละค่ะพี่แมวนำไปชั่งก่อนนะคะนี่ตาชั่งของพี่แมวอ่ะมาดูตาชั่งพี่แมวนะ นี่นะ อ้าวเซตไปที่0ค่ะนะคะ อ่ะมาจ้ะเซตที่0แล้วนะคะ อ่ะลูกนี้40กรัม พี่แมวจะใส่พิมพ์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่40กรัมจะเยอะไปไหม นี่นะ ใส่เข้าไป และกดค่ะ กดเห็นไหมคะ กดตรงนี้ให้แน่นๆด้วยแล้วก็บีบเอาไว้ นะใช้บีบ พิมพ์เอาไว้ให้แน่นๆอัดเข้าไปแน่นๆเลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดเขาปิ้นออกมานะมีส่วนเกินเราก็ปาดออกแบบนี้นะ นี่ ปาดออกค่ะนะคะ ปาดออกได้เลย มาเอาออกจากพิมพ์ค่ะ แงะออกมาเลยนี่ สวยไหมคะ น่าทานมาก นี่แล้วค่อยๆสไลด์เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาจะมีรอยนะเนี่ย มีรอยให้เราใช้มือนะคะนิ้วปลายนิ้วเราแตะ ให้รอยต่อเขาลบไปนะคะ เราก็จะได้แล้ว1ลูก นี่ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่กระทงนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระทงเรียบร้อยแล้วนะ ธงคัพเค้กอันเล็ก วางไว้ เดี๋ยวพี่แมวขอตัว ชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ แล้วก็ปั้น แล้วก็จะมาอัดใส่พิมพ์นะ 40 กรัม มาค่ะ ท่านผู้ชมคะ พี่แมวปั้นได้นะคะ ชั่งออกมาแล้วได้4ลูก กับอีกที่ปั้นไปแล้วอีก1ลูกเป็น5ลูก แล้วก็มีเศษอยู่หน่อยนึงนะคะ ลูกนี้จะมาคลึงให้ดู เนื้อสัมผัสเขาเหมือนบราวนี่และเขาคลึงง่ายค่ะนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็กลมแล้วอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย เราจับหน่อยก็กลมแล้วค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ กลมแล้วนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะได้ออกมาแล้ว สูตรนี้พี่แมวได้5ลูก ลูกละ40 กรัมนะคะ ก็เหลือเศษอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะ มีรอยขาวๆหรือว่าสีน้ำตาล อันนี้อย่าตกใจนะคะ อันนี้เป็นแครกเกอร์นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมสีไม่ทั่วถึง อันนี้เป็นแครกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่ง ทองกันเนาะ มาค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ พี่แมวใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ นี่ค่ะ แปะแปะ แตะแตะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะทอง น้ำเชื่อมนี้จะเป็นตัวช่วยให้ทองติด แผ่นทองติดนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็แผ่นทองของเรานี่นะคะ ของพี่แมว นี่เห็นไหม มาจ้า มาจ้า แล้วแต่นะคะ ใครจะใส่น้อยใส่มาก เดี๋ยวหยิบออกจากตรงนี้ก่อน เพราะว่าอะไร ตรงนี้ไม่เข้า ลองซะแล้ว นี่ โอ้ย แผ่นเขาใหญ่มาก แล้วก็ติดกันเป็นพวงเลยค่ะ ต้องค่อยๆนะ นี่ ออกมาใส่ฝาไว้ก่อน หาไม้เขี่ยนะคะ หรือว่าไม้แหลมๆหรือส้อมอะไรก็ได้ หรือว่าปลายช้อนพี่แมวใช้ปลายช้อนแล้วกัน เหมือนเดิมง่ายๆสไตล์ที่บ้าน ให้เขาฉีกขาดออกจากกันนะคะ แปะลงไปเลย นี่ เยอะไปไหม เอาแค่พอสวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ แตะน้ำเชื่อมไป เรียบร้อยค่ะ เอาละ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมนะคะ ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้ว ขนมลาดูช็อกโกแลตนะคะ ถวายองค์เสด็จพ่อพระพิฆเนศวร เดี๋ยวจะมาแพ็คนะคะ พี่แมวจะเก็บไว้ก่อน สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ถึงเวลาเราจะเอามา สักการะบูชาท่านก็แล้วแต่ที่ของท่านว่าท่านจะบูชาหมด หรือว่าจะแบ่ง3ลูก2ลูก4ลูกบูชาก็แล้วแต่นะคะ อ่ะมาพี่แมวมีอันนี้เก็บใส่อันนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเก็บใส่นี่นะ แบบนี้ค่ะ 5ลูก นี่เห็นไหมคะ แล้วก็มีฝาปิด เดี๋ยวอ่ะ นี่ค่ะ มันมี ถาดฟอยล์แล้วก็มีฝาปิดนะคะ อันนี้เบอร์อะไรนะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาให้ท่านผู้ชมดู นี่นะคะ ฝาปิดล็อกไปเลย นี่เรียบร้อยค่ะ นะคะ ถ้าเกิดใครทำมากกว่านี้ก็ได้ก็ใส่ได้6ลูกตรงกลางอีกลูกหนึ่งนะ เอาละพี่แมวได้5ลูกนะคะ มันมีเศษลูกเล็กอยู่แต่ไม่อยากทำก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์นะคะ พี่แมวทำไว้เยอะ ทำไว้ทีเดียวเยอะเลย แล้วก็เก็บมาบูชา วันละถาดวันละพานนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจอีกอย่างหนึ่งนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ขนมลาดูนะคะ เป็นนี้เป็นช็อกโกแลตลาดูนะคะ เห็นไหมคะ สีจะเข้มหน่อยนะ เพราะพี่แมวถ่ายตอนกลางคืนนะคะ เขาก็จะออกสีดำนะ เพราะว่าช็อกโกแลตโกโก้ที่พี่แมวใช้เป็น สีเข้มนะ นี่ค่ะ แปะทองให้สวยงามนะคะ ค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นสีน้ำตาลข้างๆไหมเป็นแครกเกอร์นะ อร่อยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ หรือทำถวายองค์เสด็จพ่อแล้วก็ลามาทานนะคะ พี่แมวจะลาทุกครั้งว่าขอให้ขนมนี้เป็นอาหารทิพย์ให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงและให้มีสติปัญญานะคะ ลาแล้วก็ขอพรค่ะ แค่เพียงยกถาดเนี่ยขึ้นเหนือขึ้นแตะหน้าผากแล้วก็พูดคำว่าโอมนะคะ แล้วก็พูดไปว่าลูกขอขนมนี้ไปทานเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีสติปัญญา ไปละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ